สังเกตนะพวกนี้จะงกตลอดเวลาแล้วมันจะหาหลักประกัน คือหนึ่งละฉันอยู่ที่สูงสุด ชอบปีนต้นไม้ปีนเสาปีนหลังคาเพื่อเห็นทุกอย่างปลอดภัยไม่มีใครมาฆ่า หนักเข้าครับ ไม่มีอะไรครับหาเหยื่อ นะครับหาเหยื่อครับเหมือนพร้อมมากนะนักแสดงนี่เนาะ เดี๋ยวค่ะแป๊บนึงนะ เหยื่อครับเนี่ย สุดท้ายครับ ถ้าวันจริงๆนะครับเขาบอกว่าผู้หญิงส่วนใหญ่จะเลือกผู้หญิงกับเด็กเพราะมันรู้ว่าผู้ชายมีกำลังในการต่อสู้ เดี๋ยวให้ดูเคสหนึ่งนักศึกษานะครับม.เกษตรศาสตร์โดนจับเป็นตัวประกันทีนี้ไอ้พวกคนร้ายเนี่ยเวลาจับมันก็ระแวงครับมันก็หันซ้ายหันขวาหันซ้ายเรียนมากก็ได้ ยาเสพติดพวกนี้นะครับมันมีผลต่อร่างกายและจิตใจของผู้เสพอย่างไรเช่นใครที่เสพไประดับหนึ่งนะครับไม่ต้องเสพมากระดับหนึ่งก็จะเกิดความเลื่อนลอย เราเดินแต่หินก้อนหนึ่งเราเจ็บไหม น้ำตาไหลไงโอ้น้ำตาไหลเลยแต่อย่างเงี้ยเอามีดแทงตัวเองไม่เจ็บครับเนื่องจากประสาทส่วนกลางโดนที่ตำบลละงามตำบลละงามทั้งหมดต้องตัดไฟแรงสูงทั้งหมดออกเพื่อป้องกันในบ้านเนี่ยอยู่ยอดเสาไฟเนี่ย คุณว่าคุ้มไหม น้ำถูกไหมก็คือต้องอยู่อย่างเงี้ยต้องหากระเช้าไปรับมัน หากระเช้าไปรับเชิญครับเชิญครับลงมาหานักเจรจาต่อรองครูในการเจรจาต่อรองนะครับในคนทีฟนะครับต้องไปคุยกับเขาเชิญครับผมยังพูดอย่างนี้หาที่กันหลอกล่อลงมาเพื่อเอาเขาไปบำบัดนี่คือ Thailand Only เออนะครับ นี่ครับพาลงมาครับต้องไปเชิญมาลงมา อ่าไอ้พวกข้างล่างยุอย่างเดียวหรือมึงเจอ ลาวกัมพูชาเวียดนามสิงคโปร์มาเลอินโดบรูไนและฟิลิปปินส์สิบประเทศ อันนี้เป็นการเปิดตัวอย่างหนึ่งถังในจำนวนหลายร้อยถังบนเรือนะครับ สองอย่างนะลูกทำไมฮะอันแรกแบ่งตามหลักกฎหมายได้ห้าประเภท ถ้าแบ่งตามการออกฤทธิ์ได้สี่ประเภท
เป็นยังไงกันบ้างครับ ตลอดคลิปนี้ที่ผ่านมานะครับ ยังอยู่ในเรื่องของหัวข้อเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ ที่ลูกๆนักเรียนโรงเรียนมัธยมชัยมงคลระงามของเรานะครับ ศึกษาเรียนรู้อย่างตั้งอกตั้งใจนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะนำชมบรรยากาศใหม่ๆมาอีกครับผมสวัสดีครับ